ส่วนอีกหนึ่งอีเวนท์ที่มีความเคลื่อนไหวกันอันนี้ก็เชื่อมโยงกับการเสียชีวิตของบุ้งเนติพรเนี่ยนะครับปรากฏว่ามีกลุ่มที่เคลื่อนไหวการเมืองไปยื่นข้อเรียกร้องครับ2จุดด้วยกันก็คือที่ทำเนียบรัฐบาลกับที่สภานะครับเมื่อวานนี้เนี่ยที่ไปเนี่ยนำโดยแกนนำทะลุวังนะครับไผ่ดาวดินแล้วก็ยังมีรุ้งปรณสยาแกนนำแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมแล้วก็หมาย
ค่ะ
ภัสราวดีด้วยนะครับก็เป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองเขาไปเรียกร้องให้มีนโยบายคืนสิทธิ์การประกันตัวของผู้ต้องขังคดีทางการเมืองครับ มีคุณสมคิดเชื้อคงรองเลขาธิการนายกฝ่ายการเมืองเป็นผู้รับหนังสือนะครับ อันนี้ที่ทำเนียบเมื่อวานนี้ โดยข้อเรียกร้องที่มีการยื่นไปที่ทำเนียบนะครับ ก็มีด้วยกัน4ข้อ 1 ก็คือเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบการเสียชีวิตของเนติพรให้เกิดความโปร่งใสและชัดเจนโดยเร็ว 2 ให้ผู้ต้องขังที่คดียังไม่ถึงที่สิ้นสุดได้รับสิทธิ์ในการประกันตัว 3 ชะลอการดำเนินคดีการจับกุมคุมขังบุคคลในคดีทางการเมืองจนกว่าจะมีการผ่านกฎหมายนิรโทษกรรมรวมถึงสั่งไม่ฟ้องไม่ยื่นคำร้องไม่ยื่นอุทธรณ์ไม่ฎีกาถอนคำร้องถอนอุทธรณ์แล้วก็ถอนฎีกาด้วยและข้อสุดท้ายครับเร่งรัดกันออกกฎหมายนิรโทษกรรมประชาชนทุกฝ่ายทุกข้อหาที่มีมูลเหตุจากคดีทางการเมือง ซึ่งทางกลุ่มที่เขาเคลื่อนไหวเมื่อวานนี้เขาบอกว่าจะติดตามข้อเรียกร้องอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่21 พฤษภาคมนี้ก็อีกไม่กี่วันนะเนาะเมื่อวานนี้ไปยื่นกัน
อืม ใช่ค่ะ
21 ก็จะตรงกับวันอังคารหน้า
อา
จากนั้นครับ กลุ่มที่เคลื่อนไหวทางการเมืองก็ยังเดินทางต่อนะครับไปที่รัฐสภาด้วยไปยื่นหนังสือต่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมของสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็อยากจะให้พิจารณาประเด็นนี้แหละนิรโทษกรรมให้กับผู้กระทำความผิดในมาตรา 112 นะครับ
ค่ะคือเมื่อวานที่รัฐสภา ที่เขาไปยื่นหนังสือกันก็มีคุณชูศักดิ์สิรินินนะคะ เป็นประธานวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการตราพระราชบัญญัติพรบนิรโทษกรรมเป็นคนรับหนังสือเนี่ยค่ะคือเมื่อวานเนี่ยที่สภาเขามีการประชุมกันพอดีเลยนะคะแล้วเขาประชุมกันเกี่ยวกับเรื่องของวาระพิจารณาหารือต่อการกำหนดคณะกรรมการวินิจฉัยความผิดเพื่อการนิรโทษกรรมแล้วก็กรรมาธิการฝั่งพรรคก้าวไกลเนี่ยนะคะก็ได้เข้าร่วมประชุมด้วยแล้วเห็นว่าการประชุมเมื่อวานนี้เขาพิจารณากันเกี่ยวกับประเด็นที่ว่าจะยกประเด็นการเสียชีวิตของบุ้งทะลุวังเนี่ยแหละค่ะผู้ต้องขังคดีมาตรา 112 มาหารือถึงเรื่องของการให้สิทธิการประกันตัวของนักโทษทางการเมือง ทีนี้ภายหลังจากที่ประชุมกันเสร็จอะค่ะตัวของคุณสมคิดเชื้อคงทางโฆษกกมธ.ก็ออกมาแถลงผลการพิจารณานะคะบอกว่าจากข้อเรียกร้องของกลุ่มทะลุฟ้าที่ยื่นเรื่องให้กมธ.พิจารณา3ประเด็นด้วยกันประเด็นหลักๆก็คืออยากจะให้ เหมือนแบบให้สิทธิ์ผู้ต้องขังที่ถูกดำเนินคดีทางการเมืองโดยเฉพาะนักโทษคดี 112 ให้ได้รับสิทธิการประกันตัว คุณสมคิดบอกเลยนะคะว่ารัฐบาลเนี่ย จะมีการประชุมร่วมกันในวันที่ 20 พฤษภาคมนี้ช่วงเวลาประมาณบ่าย 3 โมง
ครับ
นอกจากนี้ข้อเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการออกกฎหมายนิรโทษกรรมซึ่งเรื่องนี้เกี่ยวข้องโดยตรงกับทางกรรมาธิการก็จะรับไปพิจารณานะคะ ในส่วนของบุ้งเนติพรที่เสียชีวิตเนี่ย ทางกรรมาธิการทุกคนไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วก็ถือเป็นประเด็นที่ทุกคนเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็ร้อนใจมากด้วยแม้ว่าทางกรรมาธิการจะไม่มีอำนาจในการแก้ไขปัญหาโดยตรงแต่สามารถออกความเห็นส่งไปยังรัฐบาลได้ ขณะที่คุณนิกรจำนงค่ะเลขานุการของกรรมาธิการก็ยังพูดถึงความคืบหน้าการพิจารณาตั้งคณะกรรมการวินิจฉัยเพื่อการนิรโทษกรรมบอกว่าทางกรรมาธิการนัดลงมติร่วมกันนะคะว่าจะกำหนดคณะกรรมการดังกล่าวในร่างกฎหมายหรือไม่โดยมีการนัดกันลงมติในวันที่ 23 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ นอกจากนี้ทางกรรมาธิการจะเร่งการประชุมเพื่อนำรายงานเสนอต่อที่ประชุมสภาให้ทันกับการเปิดประชุมสภาในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยนะคะโดยกรรมาธิการเนี่ยเขากำหนดให้มีอนุกรรมาธิการขึ้นมาชุดหนึ่งค่ะเพื่อศึกษารายละเอียดให้แล้วเสร็จภายใน2 สัปดาห์ก่อนจะนำเสนอรายงานต่อที่ประชุมนะคะโดยจะต้องมีการโหวตแล้วก็ออกมาเป็นมติเกี่ยวกับการจำแนกกรณีคดีความผิดหลักความผิดรองรวมถึงนิยามคำว่าแรงจูงใจทางการเมืองด้วย
ซึ่งที่ผ่านมากรรมาธิการที่เขาคุยกันเรื่องนี้ก็ยังถกเถียงกันอยู่เลยเนาะไอ้ประเด็นที่จะรวมเอา112เข้าไปนิรโทษกรรมด้วยหรือเปล่าอ่ะก็คือตอนนั้นยังไม่เคาะอ่ะ
ใช่ค่ะ ยังไม่มีเรื่องของบุ้งเนติพรด้วยแต่พอ่มามีปัญหานี้แล้วมีกลุ่มแกนนำที่เขาเคลื่อนไหวเนี่ยอย่างกลุ่มทะลุฟ้าทะลุวังเขาออกมาเรียกร้องให้รวมนักโทษคดี112เข้าไปด้วยมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่จะต้องมีการไปตั้งอนุกรรมการชุดเล็กขึ้นมาชุดหนึ่งว่าจะมาดูว่ากลุ่มไหนบ้างที่จะเข้าเงื่อนไขของการนิรโทษกรรมนะคะ
เออ ใช อืม ใช่ครับ อืม เออ แล้วมันจะเคาะได้หรือเปล่าเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็ยังแบบเหมือนยังไม่ลงตัวด้วยอ่ะแล้วเนี่ยบวกกับกรณีของคุณบุ้งไปอีกเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เรื่องนี้ต้องยืดไปอีกหรือเปล่าอาจจะต้องคิดแบบทบทวนมากขึ้นหรือไม่เดี๋ยวรอดูกันนะครับเพราะว่าในห้วงเวลาที่เขาจะประชุมกันก็จะเป็นห้วงที่กลุ่มที่เขาเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ยจะไปเรียกร้องกันอีกรอบนึงอ่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ สัปดาห์หน้าพอดีเลยนะ
ใช่สัปดาห์หน้าก็น่าจะร้อนอยู่พอสมควรกับเรื่องนิรโทษกรรมนะครับ